สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ พินกับช่อง Walk by Pinnee ค่ะ พินพามาตะลุยตลาดเปิดใหม่ ตลาดนัดกนกการ วันนี้วันแรกเลยนะ 20 พฤษภา ตลาดนี้อยู่ในซอยสารสาสน์บางบัวทองนะคะ นี่ ตลาดเปิดใหม่ไฉไลฝนตกด้วยวันนี้สดชื่น ไม่น่าเชื่อนะ ดูดิ ลูกค้าเยอะมากเลย ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ แล้วก็พื้นเขาทำเป็นยางมะตอย เดี๋ยวมันจะเริ่มจากตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวมันไปซอยแรกก่อนนะ จริงๆในซอยเนี้ยมีตลาดอยู่แล้ว บ้าง แล้วก็มีตลาดเล็กๆมินิมินิอยู่ 2-3 ตลาด แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสและเป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับตลาด เพราะว่าก็เป็นที่ต้องการของชุมชนนั่นแหละว่า มีตลาดใหม่มีของขายใหม่ๆ คนก็อยากจะมาเดินนั่นแหละ เราไปดูกันดีกว่าว่า ตลาดนี้ราคาสินค้าเขาเป็นอย่างไร นี่มีร้านข้างนอกอย่างนั้นอย่างโกปี้นะคนเยอะจังอะ ค่ะ เดินมา ด้านหน้าก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนรถยนต์จอดข้างหลัง เขาทำเป็นเต็นท์สีขาวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เต็นท์ไป โอ้โห แบบซอยเขาจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันจะซูมยังไงอะเนี่ย แต่วันนี้วันแรกนะ ตื่นเต้นมาก เขาอ้วนดูด้านซ้ายก่อน คือจริงๆแล้ว ไม่รู้พื้นฐานเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าเขามาจากสายไหนบ้างนะ แต่ว่าเขามาถึงก็ทำน่ากินเลย อ้วนมีเป็นปลาช่อนด้วยอ้วน กุ้งก็น่ากิน
เอากล่องนี้ค่ะ
มีจังหวะที่ว่าต้องเบียดคนหน่อยนะ เนาะ ส่วนเรื่องผักเรารู้กันอยู่แล้ว แต่ไม่ดู อันนี้ต้มแซ่บหมู 30 บาทเองอะ <laughs> แม่ค้ามีตัดพ้อด้วยว่าเปิดร้านใหม่ เปิดตลาดใหม่ลูกค้าเยอะ นี่ค่ะเขาก็จะมีขายของที่เป็นแบบว่าผสมผสานกันนะคะนี่คือเครื่องปรุงค่ะ อ๋อใช่แล้วด้านหลังสุดก็จะเป็น เนี่ยค่ะของสดอย่างนี้เลยเนี่ยปลาสด สดแบบดิ้นๆเลยดึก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 เลย นี่ค่ะ นี่แสดงว่าสดด้านหลังนี่เป็นของสดหมดเลย ตรงนี้เป็นอาหารทะเลค่ะ อ๋อซอยแถวนี้เลยนะเนี่ยในกุ้งค่ะ มันก็ได้มาซอยนี้เป็นของสดเป็นเนื้อสัตว์เนื้อวัวกับเนื้อไก่ซ้ายขวา แล้วก็เป็นของที่ ไส้กรอกนะคะแล้วมีปลาแห้งด้วย เฮ้ยกล้วยหวีละ40เองว่ะใหญ่ดีว่ะนะ หวีอ้วนหวีใหญ่ดีอ่ะ40 บาทเออ ค่ะ ค่ะ มีขายต้มยำ มันมี นี่ก๋วยจั๊บอะอ้วนอ้วนอ้วนอยากได้อะไรอ้วนซื้อเลยก็ได้นะคะ โหดูปลาดิตัวเบลอเลยอ่ะ เฮ้ยนี่เพิ่งกี่โมงเองอ่ะดูกับข้าวแม่ค้าอุ้ยยังไม่6 โมงเลยกับข้าวแม่ค้าพร่องไปเยอะมากเลยแสดงว่า อ้วนอยากกินกระท้อนอ่ะ อุ้ยอ้วนมะพร้าวคุณไหมมะพร้าวคุณเนาะ นี่ค่ะมะพร้าวผลไม้อุ้ยเขาเข้าแถวทำอะไรกัน เขาแจกไอติมฟรีเปล่า อ้วนเห็นอ้วนต้องซื้อเลยนะ ซื้ออะไรที่อ้วนอยากกิน <laughs> หรอ อืม เฮ้ยอันนี้ของดองเอาสักหน่อย ผักดองผักดอง อันนี้ไง อันนี้ไงที่เป็น หัวหอม อุ๊ยมีต้มโค้งด้วย
ตรงไหนต้มโค้ง
นู่นใช่ค่ะ
ปลาใช่ปะ
ปลาล้นมากอันนี้อะไรคะ
ปลาร้า
ปลาร้าไม่ถนัดอันนี้อะไรปะเนี่ย อันนี้กะปิอะคะ
ปลาเป็นตัวเลย
เชอะ อันนี้อะไรอะ
นี่ก็ปลาร้า
อันนี้กุ้งจ่อมเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่คือสักอย่าง
ปลาส้ม
เหรอปลาส้มเอาไปอบเอาเองเหรอหรือเอานี่ไปสองถุง อันนี้ค่ะอันนี้สองถุงเท่าไหร่คะ
เอาเลย
โอเค เอาสองถุงสองถุง <laughs> เขาเป็นปลานึ่งเขาจับเป็นเซตก็น่ากิน ประกาศข่าวดีไงก็ฟังเขาเขามีอะไรข่าวดี โอ้ยอ้วนดูขาข้าวดิโหขายล้นเลยล้น วิโกปีหนึ่งแถมหนึ่งอ้วน เนี่ยค่ะที่ไปบอกว่าปกติร้านอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยมีเป็ดพะโล้นี่ก็มีอุ้ยน่ากิน โอ้โห วันก่อนเพิ่งจะซื้อไปนี่ต้มโค้ง6ตัวละ60อ้วน
นี่จ้าไม่จ้าโลกไม้7 บาทเอง
ดูตื่นเต้นมากต้มโค้กอ่ะ นี่เขาน่ารักมาก ที่ขายแบบฟิลอีสานหน่อยอ้วน เกี๊ยวทอด โหผัก น้ำปั่นนี่ใช่เลย ชะเง้อดูทุเรียนน่าตื่นเต้นมาก แต่ไปทางซ้าย นั่นเจอลอตเตอรี่ แต่เราไม่ซื้อแหละเพื่อความคุ้มค่าเราไปซื้อในกระเป๋าตังค์ ฮะเราให้คุ้มค่านะกระเป๋าตังค์80 บาทนี่น่ากินอ่ะ
กวาดเร็ว
ไอติม
ดี
ไอติมน่ากินอ่ะว่าไอติมโอบมากดูดิ นี่พยายามเดินช้าแล้วนะ มีผู้ชมมาเม้นว่าบางทีเดินเร็ว ฉันก็พยายามแล้วนะคุมสติแล้วนะใจเย็นสักนิดหนึ่ง เดินให้ดูว่าอะไรเป็นอะไรวันนี้ไข่ไม่ไข่ ไข่จัดไฟสวยนะคะตรงนี้จัดสวย
ไม่ได้เวลามอนิเตอร์มันขึ้นอะไร
มีน้ำพริกนี่ก็โห น่าตื่นเต้นนี่ ขนม
เรารู้ว่ามันมีฟ้องอะไร
โอ้โหโอ้โหตรงนู้นดงผักกับดงของแห้งอะห้อยตองแต่งเลย ไม่ไปว่าเลยทางนี้เพราะเราเป็นผักเราไม่ใช่สายผักเราสายอาหาร แต่มาเช็คว่านี่ขายอะไรอ่ะขายน้ำอุ้ยน้ำปั่นอย่างนี้นะ ว่าเป็นน้ำปั่นสุขภาพ
ลองถ่ายหน้าที่เสร็จก็ดูหน่อยได้ไหม
ตรงนู้นมีขายฟักแฟงขายข้าวค่ะแล้วนี่เป็นน้ำปั่นคุณภาพ โอ้ยไอ้นี่อ้วน นี่แบบเขาหยิบผสมกันนี่ค่ะ
ดีนายมันก็ผ่านไม่ได้
เนี่ยค่ะ แล้วก็ปั่นเครื่องแบบปุ๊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 บเราขายอย่างเดียวอุ้ยนี่ โอ้ย
มันเบิ้ลครั้งที่สองมันจะเริ่มมันก็จะดีนาย
ปลาส้ม ปลาส้มอยากกินเลยอ่ะเราไปอบที่ไหนอ่ะ ปลาทูอีกแล้วปลาทูที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหอันนี้เดินซอยสุดท้ายแล้วนะ
ลอง ก็คือมันต้องเข้า
ซอยสุดท้ายเขาเอาไม่ได้เป็นซอยเขาเป็นร้านขายพวกนี้
ไอ้ซ็อกเก็ตเสียบยังไงบ้างครับ
ยาวบอกอ๋อนี่เขาทำเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ในครัวเรือนค่ะ
1 กับ 4หรือเปล่า
หม้อไหเตาเตยอะไรที่กงที่โกยนี่เป็น4บูธเลยกี่บูธเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยหลายบูธเลย งั้นเราต้องออกไปทางนี้ว่าต้องกลับไปทางนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจนะ
เข้าทางนู้นไปล่ะ
เสร็จแล้ว ลองไปอ่านเข้าดูถ้าอ่านขึ้นว่าดีนายก็ต้องไปอ่านออกดูอะไรอย่างเงี้ย
เอามีที่เข้าข้างๆเข้ากัน นี่เขามี เปิดตลาดใหม่มีบ้านบอลน่ะมีรถไฟเอาสิเด็กมาก็เล่นได้ นี่ค่ะ เฮ้ยไม่ขาดไม่ขาดมาตลาดนี้ได้อ่ะก็ดูรองเท้าที่เป็นลายช้างดิเคยเห็นปะ เฮ้ยน่ารักอ่ะเออ ใช่ใช่ แล้วตรงนี้เขาขายเสื้อผ้าค่ะเนี่ยเป็นสินค้าแฟชั่นไปแถวนี้เลย อ้าวกลับไปทางนี้ทางนี้คนเยอะมากขายอะไรกับข้าวครัวอิ่มอร่อยข้าวแกง คุยว่าอลังการมากเออ ไม่มีแกงใส่บัวแต่งตัวล็อกเกอร์ นี่ค่ะปูไข่ หอยจ้อเฮ้ยอาหารเหนือ อาหารเหนืออ้วน มีเป็ด ทำไมวันนี้แม่ค้าเขาร้อนจังเลยอ่ะ ที่มีน้ำนางเอกด้วยค่ะ ที่ไหนก็มีน้ำนางเอก เฮ้ยอันนี้สวยอะชุดแสก แสกเป็นลายสวยมากเลย นี่มะม่วงค่ะยำมะม่วงนี่ขายของไหว้ วันพระวันพุธวันวิสาขะเรายังไม่พร้อมซื้อ อ้าวเบื้องต้นเดินผ่านมาครบหมดแล้วต่อไปเราจะไปเจาะ ซื้อและร้านไหนดีเนาะ เมื่อพิจารณาแล้วเราจะไปเจาะน้ำปั่นก่อน นี่ค่ะโคโค่มิวน้ำปั่นสมูทตี้ ใช้คำว่าสาขา2ด้วย โครงที่นี่ขายถุงละ60เหมือนกัน เขาจะต้มไว้เลยก็เลยจะมีความเปื่อยให้กับตัวปลา นะคะแล้วเขาก็จะไปแยก เนื้อปลาในหม้อเล็กค่ะแล้วก็พร้อมผสมกับน้ำอุ้ยน่ากิน แสดงว่าหมดไปตะกร้าหนึ่งแล้ว <laughs>
อันนั้นโชว์จริงๆแล้วหมดลัง
อ๋อ อ๋อ feedback ดี ขนมจีนแกงเขียวหวานเขาก็ขายหมด แสดงว่าช่วงลุยทางนี้ ช่วงวันนี้วันแรกมันเปิดตลาดอะไรก็ขายดีนี่เจ้านี้เกลี้ยงเลยจ้า เอาเรียกว่าเป็นการเปิดตลาดมันก็ต้องลองตลาดอะเอาไปไหนว่าเอาอะไร เราจะไปตามล่าหาเมนูไหนต่อมีเล้งด้วยอ่ะ นี่ค่ะเล้งหมู เล้งหมูเขาก็ดูเปื่อยๆนะดูดิเล้งหมูอ่ะ เราจะไปลุย กับข้าวที่ไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้วกับข้าว ก็ขายถุงละ40 บาทไม่แพงเลยอ่ะ ดูมัสมั่นไก่40 บาทเองอ่ะโอ้ไม่แพงไม่แพง น่ากินทุกอย่างอ่ะ อันนี้อะไรวะอ้วน ปลากายอะดิใช่ไหมเออ
เออ
<laughs> เออ
นี่ปลากายหรือเปล่า
โห ใช่ปลากาย แล้วก็มีต้มสายบัวค่ะ ลมมันไม่เข้าเลยอ่ะเนาะ คือร้านนี้เขากับข้าวอลังการค่ะแล้วก็หลายอย่างแล้วก็ใช้แสงร้านสวยมากเลยเด่น เสริมความดูน่ากินขึ้นเยอะเลย ถ้าใครจะขายข้าวแกงนะจัดไฟแบบนี้นะ work อันนี้เป็นว่า work เพราะว่ามันเด่น มองจากตรงไหนเด่นออกมาเลยอะกับข้าวดูสีแบบแจ๊บแจ๊บจับจับแซ่บแซ่บตรงนั้นเลยอะ พ่อค้าใจดีแถมใส่บัวให้ที่ไม่มีปลาทู
เท่าไหร่เอ่ย
สรุปว่าร้านนี้ทางร้านขายถุงละ40 บาท40 บาทไม่แพงกับปริมาณของ อาหารแล้วก็หน้าตาของอาหารที่ดูน่ากิน แล้วเราก็มาแวะซื้อข้าว ไปละเราเรียบร้อยเนาะกลับ วันนี้เป็นการสำรวจตลาดเปิดใหม่เอี่ยมเลย กลับแล้ววันนี้ไปทางไหนวะขวา โอเคเป็นว่าพามาดู แหล่งรวมเศรษฐกิจใหม่พ่อค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ที่เขาจะไม่ได้มาจอยกันไงที่ตลาดเย็นแล้วก็เป็นไอเดียให้ใครที่กำลังหาว่าจะขายอะไรในตลาดเย็นอ่ะ ได้มาดูเป็นไอเดียเนาะไปแล้วค่ะ
ขายไอติม
บ๊ายบาย